ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยังถ้ายังก็เริ่มจะนะ ให้รู้จักวิธีการให้รู้จักแนวทางการที่จะเจริญสติให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงก็ต้องมีความเพียร ศรัทธา นั้นมีอยู่เดิม แต่เป็นศรัทธาที่ฝักใฝ่ในบุญในกุศลอยู่แต่ยัง เป็นศรัทธาที่ยังขาดการเจริญสติที่เข้าไปทำความเข้าใจ ลักษณะของใจที่ปกติเป็นอย่างไรใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างไร ความคิดผุดขึ้นมาใจเคลื่อนเข้าไปรวมได้อย่างไร ตรงนี้แหละความหลง หลงเกิดใจนี้เกิดมานานเขาหลงเกิดมานานยิ่งคิดปรุงแต่งไปเท่าไหร่ก็ยิ่งส่งเสริมไป บางทีก็เป็นกุศลบางทีก็เป็นอกุศลบางทีก็เป็นกลางๆเราต้องมาสร้างความรู้ตัวเอาไปใช้ แต่ความรู้ตัวเรามีกำลังไม่เพียงพอส่วนมากจะพลั้งเผลอหรือว่าไม่สร้างเสียเลยมีแต่นึกเอาไปคิดเอา บุคคลที่รู้จักวิธีการรู้จักแนวทางแล้ว ก็จะไปทำการเจริญสติที่ต่อเนื่องเป็นลักษณะอย่างนี้การน้อมสังเกตวิเคราะห์ใจเป็นลักษณะอย่างนี้ จนกว่าใจจะคลายออกจากความคิดแยกรูปแยกนามเป็นลักษณะอย่างนี้กายทำหน้าที่อย่างนี้วาจาทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างนี้ เขาจะแจงออกไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่อง ที่เรียกว่าเป็นกองเป็นขันที่พากันสวดท่องทำวัดเช้าวัดเย็นทุกวัน กองวิญญาณกองสังขารกอง ทุกขเวทนากองกุศลอกุศล ที่เราพากันสวดพากันท่อง เราก็จะเห็นลักษณะหน้าตาอาการ ตามดูเข้าใจคำว่าอัตตากับอนัตตาอัตตาในตัวตนอนัตตาความหมายอนัตตาความว่างเปล่า คำว่าอัตตากับอนัตตาเขาก็อยู่ร่วมกันสมมุติกับวิมุตติก็อยู่ร่วมกันวิญญาณกับกายก็อาศัยกันอยู่ แต่เราต้องแจงต้องแยกแยะตามดูเห็นเหตุเห็นผลชี้เหตุชี้ผล จนใจยอมรับความเป็นจริงจนมองเห็นความเป็นจริงจนเกิดความเบื่อหน่าย เราจะเอาอะไรไปประหัตประหารกิเลส กำลังสติปัญญาของเรามีเพียงพอหรือไม่ตบะบารมีของเรามีเต็มเปี่ยมหรือไม่ เมื่อต้องพยายาม แนวทางนั้นมีมานานพระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบแล้วก็ออกมาเปิดเผย ให้พวกเราได้เดินตามจนกระทั่งถึงร้อยสองสามพันปีมาก็ สัจธรรมก็ยังมีอยู่ ความจริงก็ยังมีอยู่ในกายของเราทุกคนไม่เสื่อมไปไหน แต่ขอให้ทำความเข้าใจให้ถูกวิธีให้ถูกแนวทางเราก็จะถึงจุดหมายปลายทางกัน ใจเดิมดวงเดิมนั้นเขาสะอาดเขาบริสุทธิ์เพียงแค่ความคิดนั้นเขาหลงการเกิดนั่นคือหลงแล้ว หลงตั้งแต่ยังไม่มีกายเนื้อเขาหลงมาเกิดจนก็สร้างมามามาสร้างขันธ์ห้าขึ้นมาปิดกั้นตัวเองแล้วก็ เกิดต่อคิดต่อปรุงแต่งต่อความเกิดนั่นแหละ ความหลงถ้าเราดับเราละเราแยกเราคลายเราดับได้นี้เปรียบเสมือนกับสมถะหินทับหญ้าเอาไว้ ถ้าเราแยกแยะได้ตามดูรู้เห็นความเป็นจริงทุกเรื่องแล้วค่อยละด้วยปัญญา ดับละกิเลสด้วยปัญญาจนกิเลสเหือดแห้งไป จนเหลือแต่ความบริสุทธิ์ ความเกิดก็เกิดอยู่ในภพมนุษย์นี่ก็เกิดมาแล้วก็เราก็ดับความเกิดทั้งนั้นจิตวิญญาณ ไม่ต้องกลับมาเกิดกันอีกดับความเกิดได้ขณะยังมีลมหายใจอยู่นี่แหละ ใจที่ว่างจากขันธ์ห้าเป็นอย่างไรใจ ที่ไม่มีกิเลสเป็นอย่างไรกายวิเวกเป็นอย่างไรใจวิเวกเป็นอย่างไร ต้องศึกษาให้ละเอียดบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นไม่ว่าพระวายมวาชีมีขันธ์ห้าเหมือนกันหมด ทุกคนย่อมจะ เข้าถึงจุดหมายแล้วล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขไม่มีไม่เยอะหรอกนี่ไม่มากอยู่ในกายก้อนนี้เท่านั้นแหละ ยาวานาคืบกว้างศอกอยู่นี่แหละ แต่ความอยากมันเยอะกิเลสมันเยอะ เราต้องประหัตประหารกิเลสตัวนั้น ขัดเกลาเอาออกทีนั่นทีนี้เดี๋ยวมันก็เหือดแห้งไปเพราะคนเราสร้างอานิสงส์สร้างบุญบารมีมาบางคนก็สร้างมามาก บางคนก็สร้างมาน้อยบางคนก็สมมุติก็ลำบาก ไม่มีใครอยากจะตกไปสู่ที่ลำบากก็ต้องแก้ไขกัน ส่วนมากก็แพ้กิเลสทุกทีความโลภความโกรธความอยากความยินดียินร้าย มันเอาไปกินหมด เราก็ค่อยแก้ไขกันไปทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามทำอะไรที่จะเป็นบุญ ส่วนกิเลสเราก็ต้องละเอาบุญสมมุติหลวงพ่อก็พาทำหลวงพ่อก็ขอขอบใจทุกคน ที่ได้ร่วมรวมพลังกันเมื่อวานนี้ก็ช่วยกันผูกเหล็กมัดเหล็กเออทำพญานาคแปะ ตัวพญานาควันนี้ก็ไปช่วยกันแปะไปเทปูน คงจะเสร็จก่อน งานกฐินเพราะว่า เอางานหยาบให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเกียรติก็จะตามมาอีก เราช่วยกันทำให้สวยงามอย่างสมมุติให้เป็นบุญเป็นอานิสงส์ให้เกิดประโยชน์ ภายในห้าปีต้องสมบูรณ์แบบ ต้นดอกไม้ก็จะออกดอกพอดีดูแลเลี้ยงต้นไม้ด้วยพวกขี้เหล่า ฟางก็ไปปกไปปิดตรงไหนที่ไม่ยังไม่ปิดก็เอาไปปิดพอก็เอามาไว้เลี้ยงเอาไว้ประมาณสักสี่ห้าปีก็เห็นดอกเห็นผล ยิ่งสิบปียี่สิบปี ยิ่งต้นใหญ่เท่าไหร่ก็ยิ่งออกดอกมากมาย ต้นชมพูพันทิพย์เวลาเขาออกดอกในดอกเท่ากำปั้นนี่เต็มต้น ใบร่วงหมดออกดอกเต็มต้นสวยงาม ยิ่ง สิบยี่สิบปีขึ้นยิ่งร้อยยิ่งหลายร้อยปียิ่งต้นใหญ่ ยิ่งจะสวยงาม ส่วนกัลปพฤกษ์ก็ออกดอกเต็มต้นหางนกยูงก็ออกดอกเต็มต้น ทำให้เป็นสวนประวัติศาสตร์ ของ หมู่บ้านของเราของตำบลของเราฝากเอาไว้กับ สถานที่ฝากเอาไว้กับแผ่นดิน พวกเรามีโอกาสก็ได้ร่วมกันได้ช่วยกันทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์มาช่วยกันเป็นบุญของพวกเรา บอกกล่าวพี่น้องของเราวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ก็เป็นวันงานกฐินมาร่วมกองกฐินกันคนละกองกองเล็กกองน้อยก็เป็นกองใหญ่มาร่วมกันสร้างมหาเจดีย์ พุทธเมตตาหลวง พุทธนามของพระพุทธองค์ที่ท่านได้ตรัสรู้ก็สองพันกว่าปีร่วมสามพันปี คำสอนของท่านก็ยังอยู่สัจธรรมก็ยังอยู่ขอให้เราปฏิบัติให้รู้ให้เห็นเข้าให้เข้าถึงท่านถึงบอกให้เชื่อไม่ใช่ว่าให้เชื่อแบบงมงายให้เชื่อด้วย ศรัทธาเจริญภาวนาแล้วก็ประหัตประหารกิเลสให้ถึงจุดหมายปลายทางกัน ไม่ถึงวันนี้ก็ถึงพรุ่งนี้ไม่ถึงพรุ่งนี้ก็ต้องถึงเดือนหน้าเดือนต่อไปปีต่อไปมันไม่ถึงจริงๆบุญอานิสงส์ที่เราทำนี่แหละจะไปต่อเอาภพหน้าตราบใดที่ใจยังเกิดอยู่อย่าพากันประมาทสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้เชื่อมโยงให้ต่อเนื่องกันสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะดีกว่าไม่ได้ทำ ฝากกันไว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจกันเอานะ